ในการจัดกิจกรรมนะครับ ก็มีมูลนิธิพุทธยานนะครับเขาเล่นะครับนำโดเนตนะครับ ก็ให้การสนับสนุนนะครับ บริษัท CP Food นะครับ โรงพยาบาลธนบุรีราชยินดีนะครับ บริษัทหาดทิพย์จำกัดสถานีตำรวจภูธรเดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วก็กินกาแฟได้ หรือว่ากินกาแฟก่อนวิ่งก็ได้ครับ นะครับ
นึกพรหมเขียวนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ประธานในพิธีเปิด นะครับกระทรวงมหาดไทยได้สนับสนุนงบประมาณนะครับ ให้อำเภอสะเดา ซึ่งมีพื้นที่ติดตามแนวชายแดนประเทศมาเลเซียและประมาณ 3,600,000 คน มีเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่บริเวณพรมแดนและพื้นที่ชั้นในของประชาชนสื่อมวลชน นิคมอุตสาหกรรมและตัวแทนชมรมวิ่งของประเทศมาเลเซีย
ส่วนฮาจิไซนอนอาบิดินบินมูฮัมหมัดทางซึ่งเป็นผู้แทนจากประเทศมาเลเซีย พี่น้องส่วนเริ่มสร้างสรรค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความที่ประสานความร่วมมือกันระหว่างเจ้าที่ฝ่ายไทยและเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายมาเลเซีย ที่ปฏิบัติหน้าที่ของกิจกรรมในอีกหลาย ๆ กิจกรรมที่จัดขึ้นและกำลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตามมาอีกมากและพี่น้องทั้งสองประเทศร่วมกัน บัดนี้คงได้เวลาสมควรนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันวิ่งข้ามประเทศไทยมาเลเซียนะครับ แล้วก็ขออนุญาตได้ เชิญท่านต่วนฮาจิไซนอนอาบีดิน
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. That this project is a good project for each border and cities. Looking forward that next time the Malaysian side, on Malaysian side, we
ในวันนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราพุ่งตรงทะลุประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วก็กลับตัว 3 2 1ครับขอให้ทุกท่านนะครับ วิ่งด้วยความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการวิ่งนะครับ ครับขอให้สนุกกับการวิ่งนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ
ครับครับ วิ่งเลยครับวิ่งครับ เดี๋ยวเดือนตุลาจะมี วันฮาโลวีนนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ของเทศบาลตำบลสำนักขามนะครับ ที่จะจัดกันในเดือนตุลาครับ Halloween Night นะครับ อ้าวนักวิ่งถ่ายรูปแล้วล่ะ <laughs> ระวังรถข้างหลังด้วยครับ
เธออยู่อะเดี๋ยวผู้ว่าจะวิ่งไหม
เร็ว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 
วิ่งให้เร็วอีกกับพวกกับค่ะ อยากกินค่ะนะ
อะไรอะตำรวจวิ่งช้าไม่ได้ตำรวจต้องวิ่งให้ไวจนเห็นมันจะได้ตัว
Thank you. ถ่ายทันแล้วรอบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวพี่พึ่ง เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา เดินได้หน่อยนะ
วัดผลวิ่งกันบ่ นี่มันโพสอยู่นี่